เล่นด้วยกันสนุกดี นิทานเด็กพร้อมเพลงสนุก เรียนรู้การเล่นกับผู้อื่น ส่งเสริมให้มีน้ำใจ รู้จักแบ่งปันของเล่น ฝึกคิดเชื่อมโยง ความคิดสร้างสรรค์ เพลิดเพลินไปกับการใช้จินตนาการในการประดิษฐ์สร้างสรรค์ของเล่นชิ้นใหม่จากสิ่งใกล้ตัว ผ่านคำคล้องจองที่สามารถร้องเป็นเพลงแสนสนุกสำหรับเด็ก ศูนย์ถึงสาม ปี ไปฟังเพลงกันเลย
เธอกับฉันเล่นด้วยกันสนุกดี เธอมีนั่นฉันมีนี่เอาของเล่นมารวมกันสิ อยากเล่นเป็นอะไร เธอมีใบไม้หลายกอง ฉันมีกล่องใบใหญ่ ช่วยกันช่วยกันสร้างเร็วไว เราสร้างได้เป็นบ้านแข็งแรงฉันมีตะกร้าตาทีที เธอมีลูกโป่งสีแดง สองอย่างเอามาผูกติดกันด้วยแรงไปเที่ยวได้ทุกแห่งด้วยบอลลูนลอยฟ้าเธอมีกาบมะพร้าวเบาๆฉันมีเสื้อเก่าทำจากผ้า เมื่อกางใบล่องไปดูปูปลา ทำเป็นเรือหันษาแล่นความคิด ฉันมีไม้เธอมีหมวก เราจะแปลงเป็นพวกมีฤทธิ์ เพราะเรามีไม้กายสิทธิ์กลายเป็นเทวดาน้อยตัวนิดเพื่อคิดช่วยคนดีเธอมีใบตองฉันมีดอกผักกากรองหลายสีเอามาเล่นขายของ กองนั้นกองนี้สวยดีน่าชม เป็นขนมขี้หนู ฉันมีขนนกขนไก่ เธอมีผ้าห่มพื้นใหญ่เป็นรู เราเอามาสร้างเป็นที่อยู่สวยน่าดูเป็นกระโจมอินเดียแดงเธอมีไหมพรมหลายสี ฉันมีแกนกระดาษแข็งแรง พันไม้รอบแกนแล้วตกแต่งม่วงฟ้าแดงกลายเป็นกล้องส่องทางไกล